สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า แลงนี้มาตกตี้ขัวไก่ทนเจ้า บ่ได้ตกหมายเดิมของตะวาเจ้า เพราะว่าน้ำแฮงมาก จ้าวป้าลงไปแล้ว จ๋ำไหลเจ้า สีเหมือนยังก็จะน้ำขึ้นมาค่ะ ก็เลยลงมาตกตี้หน้าขัว วันนี้เอาหลัง 5 ศอก ไต่ 1.5 เซนลงเจ้า มาผ่อกำแลงเจ้า ว่าจ้าวป้าจะได้ก่อเจ้า ได้ปลาขาวปกนึ่งตั๋วเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ได้ปลาแว่น ปลาสร้อยข้างลายเจ้า แล้วก็ปลาซิวข้าวเจ้า ได้ปลาสร้อยตั๋วนึ่งเจ้า ได้ปลาสร้อยนึ่งตั๋วเจ้า ว้าย กระโดดไปปู๊นแล้วเจ้า ว้าย ได้ปลาตะเพียนเจ้า กระโดดออกไปตั๋วนึ่งเจ้า นี่เจ้า ปลาตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า ได้ปลากดตั๋วน้อยเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ปลาตองกับปลาสร้อย ปลาสไตเจ้า ป๋าตองกับป๋าสไตเจ้า โอ๊ย ได้สองตั๋วเจ้า กระโดดเกือบจะบ่ตันแล้วเจ้า ป๋าขาวปกกับป๋าสไต ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า นี่เจ้า ตั๋วใหญ่เลยเจ้า จ้าป้าได้ป๋าตองแหมตั๋วแล้วเจ้า ป๋าตองตั๋วตี้สองเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า จ้าวป้าได้ป๋าตองแหมแล้วเจ้า ตั๋วตี้สามเจ้า ป๋าตอง สามตั๋วแล้วเจ้า ป๋าตอง โอ๊ย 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 จ้าวป้าได้หลายตั๋วเลยเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า สี่ตั๋วเจ้า นี่เจ้า ได้หลายตั๋วใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยเจ้า โอ๊ย กระโดดไปปุ้นแล้วเจ้า ได้ป๋าตองแหมตั๋วแล้วเจ้า ป๋าตองตั๋วตี้สี่เจ้า นี่เจ้า สี่ตั๋วแล้วเจ้า ป๋าตอง โอ๊ย กระโดดไปปุ้นแล้วเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยเจ้า กระโดดไปตั๋วนึ่ง สองตั๋วเจ้า โอ๊ย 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 เอาสดๆ เลยเจ้า <laughs> ป๋าสร้อยมนตั๋วใหญ่เจ้า กับป๋าขาวปก นี่เจ้า ได้ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า ได้ป๋าสร้อยนึ่งตั๋วเจ้า โอ๊ย กระโดดไปปู๊นแล้วเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วอยู่เจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า โอเคเจ้า จบแค่นี้ก่อนเจ้า เพราะว่ามันมืดแล้วเจ้า แล้วก็พายุมาหั้นแล้วค่ะ มาตี้ดอยจ้องหั้นเจ้า มานักขนาดเลยเจ้า พายุ ฟ้าก็แมบ ฟ้าฮ้อง ฟ้าแมบเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของจ้าวป้ากั๋นเจ้า ว่าวันนี้จ้าวป้าจะได้ก่อ อุ๊ย นี่เจ้าป๋า ได้เกือบ 2 กิโลอะค่ะ อุ๊ย ได้ป๋าตอง ป๋าตองกระเด็นตก อุ๊ย นี่เจ้า ได้ป๋าตองสี่ตั๋วเจ้า นี่เจ้าป๋าตอง ป๋าตองสี่ตั๋ว แล้วป๋าขาวปกเจ้า ป๋าสร้อย ป๋าตะเพียน นี่เจ้า ก็ถือว่าได้นักอยู่เจ้า โอเคเจ้า จบคลิปนี้ก่อน นี่เจ้าป๋า ป๋าตั๋วงามตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า จบคลิปนี้ก่อนเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องจ้าวป้า อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามหื้อจ้าวป้าตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจ้า